เมื่อพูดถึงอาหารไทย ภาพแรกที่ผุดขึ้นมาในใจของผู้คนทั่วโลก อาจเป็นรสเผ็ดร้อนของต้มยำกุ้ง ความหอมมันของแกงเขียวหวาน หรือความเรียบง่ายของข้าวสวยร้อนๆ ที่เสิร์ฟคู่กับผัดกระเพรา อาหารไทยไม่เพียงเป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงชีวิต แต่ยังสะท้อนถึงรากเหง้า วัฒนธรรม และประวัติศาสตร์อันยาวนานของชาติไทย คำถามสำคัญคือ อาหารไทยเริ่มต้นจากตรงไหน มันไม่ได้เกิดขึ้นชั่วข้ามคืน แต่เป็นผลลัพธ์จากการผสมผสานระหว่างภูมิศาสตร์ การค้าขาย ความเชื่อ และการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมตลอดหลายร้อยปี ภูมิศาสตร์ แผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ ประเทศไทยตั้งอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีภูมิประเทศที่หลากหลาย ตั้งแต่ภูเขา ป่าไม้ ที่ราบลุ่มไปจนถึงชายฝั่งทะเล ทำให้ผู้คนสามารถเข้าถึงวัตถุดิบได้หลากหลาย ข้าวเจ้าและข้าวเหนียวกลายเป็นอาหารหลักประจำภูมิภาค เนื่องจากดินและน้ำเอื้อต่อการปลูกข้าว ปลาและกุ้งจากแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำโขง รวมถึงสมุนไพรที่ขึ้นตามธรรมชาติ ล้วนเป็นพื้นฐานของอาหารไทยมาตั้งแต่โบราณ สิ่งเหล่านี้ทำให้อาหารไทยเริ่มแรกเน้นความสดใหม่ของวัตถุดิบ ใช้สมุนไพรและเครื่องเทศในท้องถิ่น เช่นข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด กระชาย พริกไทย และหอมแดง เพื่อสร้างรสชาติที่ซับซ้อน วัฒนธรรมอินเดียและจีน การผสมผสานที่ลงตัว เส้นทางการค้าโบราณ นำพาวัฒนธรรมการกินจากอินเดียและจีน เข้าสู่ดินแดนสุวรรณภูมิ ชาวอินเดียนำเครื่องแกงและกะทิเข้ามา ทำให้เราได้แกงเผ็ด แกงเขียวหวาน และมัสมั่นที่หอมกลิ่นเครื่องเทศ ส่วนจีนได้นำเส้นก๋วยเตี๋ยว วิธีการผัด และการใช้ซอสถั่วเหลืองเข้ามา ทำให้อาหารไทยมีมิติใหม่ที่แตกต่างไปจากอาหารพื้นเมืองเดิม ในยุคกรุงศรีอยุธยา การค้าขายเฟื่องฟู พ่อค้าจากเปอร์เซียและตะวันออกกลาง ก็นำเครื่องเทศ เช่น ลูกจันเทศ กลานพลู และอบเชยเข้ามา สิ่งเหล่านี้ทำให้แกงมัสมั่นและขนมหวานบางชนิด มีเอกลักษณ์ที่เฉพาะที่โลกต่างหลงใหล การผสมผสานกับตะวันตก เมื่อชาวโปรตุเกสเดินทางมาถึงเอเชียในศตวรรษที่ สิบหก พวกเขานำอาหารใหม่ๆเข้ามา เช่น พริก มะเขือเทศ มันฝรั่ง และข้าวโพด พริกกลายเป็นหนึ่งในเครื่องปรุงที่เปลี่ยนโฉมอาหารไทยไปตลอดกาล เราแทบจะนึกไม่ออกเลยว่าอาหารไทยจะเป็นอย่างไรถ้าขาดพริกที่โปรตุเกสนำเข้ามา ขนมไทยหลายชนิดก็ได้รับอิทธิพลจากโปรตุเกสเช่นเดียวกัน เช่น ทองหยิบ ทองหยอด และฝอยทอง ซึ่งใช้ไข่แดงเป็นส่วนผสมหลัก ความเชื่อและพิธีกรรม อาหารไทยไม่ได้แค่เป็นของกิน แต่ผูกพันกับความเชื่อและพิธีกรรมมาตั้งแต่โบราณ เช่น ข้าวเหนียวมูนใช้ในงานบุญ ต้มไก่ทั้งตัวในพิธีเซ่นไหว้ หรือการทำอาหารมังสวิรัติในเทศกาลกินเจ ความเชื่อเหล่านี้ทำให้อาหารไทยเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตที่สะท้อนถึงจิตวิญญาณและการเคารพบรรพบุรุษ เอกลักษณ์ของรสชาติไทย สิ่งที่ทำให้อาหารไทยโดดเด่นคือการผสมผสานรสชาติ หวาน เค็ม เปรี้ยว และเผ็ด ต้องสมดุลกันในทุกจาน ต้มยำต้องเผ็ดและเปรี้ยว ผัดไทยต้องหวาน เค็ม และมัน ข้าวซอยต้องเผ็ดและหอมเครื่องเทศ ความสมดุลนี้คือศิลปะที่ทำให้อาหารไทยไม่เหมือนใคร อาหารไทยในเวทีโลก ในศตวรรษที่ ยี่สิบ เมื่อคนไทยเริ่มเดินทางออกนอกประเทศ ร้านอาหารไทยก็แพร่หลายไปทั่วโลก ความนิยมในต้มยำกุ้ง ผัดไทย และแกงเขียวหวาน ทำให้อาหารไทยกลายเป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญของประเทศ ทุกวันนี้มีร้านอาหารไทยกว่า สามหมื่น แห่งทั่วโลก และรัฐบาลเองก็เคยผลักดันโครงการครัวไทยสู่ครัวโลก เพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับชาติ ทำไมอาหารไทยถึงเป็นอมตะ อาหารไทยไม่ได้หยุดนิ่ง มันปรับเปลี่ยนตามยุคสมัย คนรุ่นใหม่อาจนำอาหารไทยไปผสมกับฟิวชั่นตะวันตก เช่น พิซซ่าหน้าต้มยำกุ้ง หรือเบอร์เกอร์กระเพรา แต่รากฐานดั้งเดิมยังคงอยู่ นั่นคือการเคารพวัตถุดิบ ความสมดุลของรสชาติ และการเป็นอาหารที่ทำให้ผู้คนเชื่อมโยงกัน บทสรุป เมื่อเรามองย้อนกลับไป จุดกำเนิดของอาหารไทยไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของการปรุงรส แต่คือเรื่องของการเดินทางและการผสมผสาน มันคือเรื่องราวของภูมิศาสตร์ที่อุดมสมบูรณ์ การค้าขายระหว่างทวีป การรับเอาวัฒนธรรมจากต่างชาติ และการปรับให้เข้ากับรสนิยมของผู้คนในดินแดนนี้ อาหารไทยจึงไม่ใช่แค่รสชาติ แต่คือเรื่องเล่าของชาติพันธุ์ วัฒนธรรม และความเป็นตัวตนของคนไทยที่ส่งต่อมาหลายร้อยปี และจะยังคงสืบทอดไปสู่อนาคต